แต่ว่าแต่เดี๋ยวเราคุยนิดนึงนี่พี่โจ๊กนี่แบบเราเข้าวงการมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเริ่มมายังไงนะครับ
เริ่มมา
เริ่มแรกแบบมาเริ่มขี่จักรยานได้ไง
เริ่ม เริ่มแรก เริ่มแรกเนี่ย จักรยานเพื่อนมันซื้อรถพับรถพับ รถพับเซียงกงอ่ะ
อ๋อรถพับเริ่มมาจากรถพับ
ล้อ ล้อสิบหกนิ้วล้อเล็กๆเลย
เออ
คือมันบอกกูให้กูไม่ปั่นละ
อ๋อ เออ
เออเนี่ยกูมีเนี่ย
อืม
ก็เลย ก็เลยเออเออพ่อเฮ้ยกูซื้อต่อก็ได้กูไม่มีกูไม่มีจักรยานใส่หลังรถเผื่อกูเอาไว้ขี่
อ๋อ
ขี่ไปหาลูกค้าอะไรในเมืองเงี้ยเออเริ่มจากแค่ตรงนี้เอง
อ๋อโอเค เริ่มจากรถพับล้อเล็กก่อน
ใช่เริ่มจากล้อความล้อเล็กก่อน
แล้วเราเราปั่นไปนานขนาดไหนแล้วถึงจะแบบคิดว่าเปลี่ยนเอ้ยเปลี่ยนรถดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คันแรกมันเป็นรถรถพับล้อเล็กก็ขี่ก็ก็ไปขี่กับเพื่อนสองคนนี่แหละมันก็ซื้อรถพับ
เออ
อีกคันหนึ่งมาที่เป็นอลู
เออ
เป็นร้อยยี่สิบนิ้ว
ครับ
ก็ไปขี่กับมันนี่แหละ
อืม
มันขี่พอไปขี่ด้วยกันเสร็จปั๊บมันขี่ไม่ไหวไอเราขี่ได้ใช่ป่ะนะเราก็ เออเอาเว้ย กูขยับบ้างดีกว่า พอพอบอกมันขยับปั๊บแม่งก็มาขาย แม่งก็มาขายรถพับ ที่มันซื้อมา ซื้อมาให้เนี่ยไอ้ซื้อซื้อมาใช้ของมันเนี่ยก็มาขายให้ก็เป็นรถพับ
จากล้อเล็กก็เปลี่ยนมาเป็นล้อรถพับอ่าโอเค
ยี่สิบนิ้วอ่า แต่ทุกคันนี่เขาบอกนะแต่งหมดนะ
แต่งเต็มมาแล้วใช่ไหม
ไม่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 ต้องมาแต่งเองอีก
อ๋อมาแต่งเพิ่ม
เออ
แล้วตอนรถพับนี่คือเราก็ยังปั่นคนเดียวอยู่ไหมหรือแบบเราไปปั่นกับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มียังยังยังแต่พอมีเป็นมีรถพับยี่สิบนิ้วแล้วเนี่ย
เออ
เริ่มหาแล้วเริ่มหาอีเวนต์แล้ว
ตอนตอนนั้นคือกระแสจักรยานมายัง
มาเริ่มเริ่มจะมาละ
แล้วเราเราไปกลุ่มรถพับก่อนไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่รู้จักใครเลย
ก็ไปกลุ่มที่เขาแบบมีจักรยานหลากหลายขี่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ก็เป็นเหมือนปั่นในเมืองอ่ะปั่นเที่ยวอ่ะก็อารมณ์
อ๋อ อ๋อแล้วก็ปั่นเที่ยวในเมืองก่อน
ใช่ใช่ เราก็เข้าไปดูเราก็เข้าไปดูข้อมูลเข้าไปดูว่าเอ้ยกลุ่มนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะ
อ่าไหนไหนละ
เออกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะขี่เสือภูเขาเว้ย
อ่าแล้วเราไปได้มายังไงคันแรก
เอาแล้วไง
ได้มาไง
เอาแล้วไงกูเสือภูเขาเอาเว้ยกูต้องมีบ้างเว้ยเสือภูเขากูหาข้อมูลก่อน
อ่า อ่าตอนนั้นหาที่ไหนใน
แต่แต่หาข้อมูลนี่คือคือตัวเองก็ไม่ได้รู้นะแค่รู้ว่า
อ่า
เออแม่งเสือภูเขาเนี่ยแม่งมียี่ห้อที่อะไรบ้างวะ
อ่า อ๋อ
มีแบรนด์อะไรที่แม่งแบบน่าสนใจวะที่มันทนทนหน่อย
โอเค อ่า อ่า
เออ ก็ไป search search หาจักรยานมือสองอะไรอย่างนี้แหละ
อ่าคันแรกมายังไงคันแรก
คันแรก ก็ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูคนที่เขาขาย
อ่า
เออ คันแรกเนี่ย คันแรกจริงๆมันเป็นรถ complete มันเป็น มันเป็น Trek
เออ
Trek หกพันมันเป็นตัว
สีฟ้าฟ้าป่ะสีฟ้าฟ้า
ใช่ตัวท็อปอลูเลยอันนั้นน่ะเราก็ไม่รู้ข้อมูลเท่าไหร่หรอกเราก็รู้ว่าเออเออจักรยานราคาประมาณเนี้ย
อ่า อ่า เออ
แม่งต้องมันต้องดีแล้วล่ะมันต้องโอเคแล้วล่ะอื
เออ
ก็เลย ก็เลยซื้อมาซื้อมาโอ้ตอนนั้นสองหมื่นกว่านี่สองหมื่น
โอ้ยสองหมื่นก็แพงแล้วสมัยนั้น
สองหมื่นสองหมื่นแปด
บอกเมียเท่าไหร่บอกเมีย
ไม่บอกกันดิ สองหมื่นแปดรถ complete เลยแต่ว่าเปลี่ยนล้อมาแล้ว
อ๋อเปลี่ยนล้อมาแล้ว
เออเปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อเป็น เป็นอะไรวะมาวิกสามหนึ่งเก้าดุมเป็นโนเทค
สมัยนั้นมันมันมันยังเป็นใบสองหรือใบสาม
สีแดง สามใบ
อ๋อภายสมัยนั้นยังเป็นใบสามสามใบอยู่
เออสามใบ แต่แต่เป็นเป็นสิบ สิบสิบ speed แล้วสามสิบ
สามคูณสิบแล้วนะอ๋อ
อ่าสามคูณสิบแล้ว
โอเค
และอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้ตีนผี เอ็ก ที มันคืออะไรอ๋อมันให้เอ็ก
เออเออเออ
ที มันบอกให้ เอ็ก ที มาแล้วโอเค
อ่ะเอ็กทีก็เอ็กทีเออ
เออประมาณนั้นแหละ รถก็สภาพใหม่อะแหละสภาพใหม่ไม่ไม่ไม่ช้ำมากหรอกอืม
ไปซื้อที่แถวไหนมาคันนี้
แถวราม
อ๋ออุ้ยไปไกลเหมือนกัน
หิ้วจากคอนโดมาเลยหิ้วจากคอนโด
ไปไกลไปไกล
รถสภาพสวยๆมาเลย
อ่า
อื ม
แล้วก็เอาคันนั้นมาเริ่มปั่น
โอ้โหเอามาปั๊บเนี่ยเอาเอามาปั๊บนี่
เป็นไง
เราแม่งสันดานสายแต่งมาตั้งแต่ ตั้งแต่คันรถพับแล้วเอามาเอ้ย กูจะกูจะแต่งอะไรดีวะโชค
แต่งอะไรแล้วก็ไหนบอกเขาแต่งมาแล้ว
โชค มันเป็น complete ไง complete มันก็รถอะไรมันก็จะอีก
อ๋อ อ่ะ เปลี่ยนแต่ล้อมา
เออ นี่ไม่ได้
จัดอะไรมาครับผม
ด้วยความที่ด้วยความที่อยากจะไปออกทริปกับเขาเราก็ศึกษาแล้วเฮ้ยรถเขารถรถของคนอื่นนะ
เออ เออ
เขาก็แต่งกันทั้งนั้นเลยเว้ย
อืม
แต่งบ้างเว้ย ไปหาไปหาข้อมูลว่าเออโช้คมันต้องเป็นลมนะ
อ๋อ
หาซื้อโช้คลมหมดเลยตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้พวกฟอกฟึกอะไรหรอก
เออ
อะไรที่เป็นโช้คลมตอนนั้นนี่ ตอนนั้นโช้คลมอันแรกนี่ก็ ยี่ห้ออะไรวะ ไม่แพงไม่แพง
อืม
ห้าพันตอนนั้นเข้าอมรแล้ว
อ๋อเข้าร้านอมรสมัยก่อนร้านอมร
เออ เออตอนนั้นขับรถผ่านบ่อยๆก็มีเข้าไปโฉบอมรบ้างแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
เข้าอมรแล้ว
อันนั้นยังอันนั้นร้อยยี่สิบหกใช่ไหม
ร้อยยี่สิบหก
อ๋อแรกๆยังว่าร้อยยี่สิบหกอ่ะโอเค
แต่แต่ตอนนั้นน่ะไอ เราเรามองว่าล้อเราอัพแล้ว
อืม
อยากได้อะไรที่มันเบาไปอีก
จัดอะไรมา
เจอจังหวะที่เซลล์เขาก็ก็เสนอว่าเฮ้ยเนี่ย stem ต้องเปลี่ยนนะแฮนด์ต้องเปลี่ยนนะโอ้โหก่อนรอแฮนด์คาร์บอนก่อนเลยอะ แฮนด์ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วอะ
โอ้ไล่เบาเลยเด็กเมื่อก่อนเออเมื่อก่อนเขาต้องไล่เบาเออ
เออ stem ก็เป็น เค ซี เอ็น ซี อ่ะ
อื
เออ
ม
แบบที่เราแบบที่เราเราก็ไม่เคยรู้นะเขาก็แนะนำมาอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เออ แล้วก็อะไรวะโช้คก็เป็นโช้คก็เป็นตัว มันโช้คลมอ่ะยี่ห้ออะไรวะนึกไม่ออกวะห้าพัน
อืม
พอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเออแม่งเริ่มเริ่มเบาแล้วเว้ย
นั่น อันนั้นก็คือเอาไปร่วมทริปกับเพื่อนๆนะกลุ่มจักรยานอ่า
ใช่ ใช่ ทริปแรกก็กระซ้าขาวเลยทริปแรก
อ๋อ ก็ไปโซน
โอ้โหยังไม่ทันได้ออกจากบ้านเลย
อืม
ฝนฝนลงด้วย
โอ้ลุย
แม่ง ยูเทิร์นยูเทิร์นแรกก็ลื่นลื่นแบบ ลื่นตรงยูเทิร์นเลยด้วยความที่เรา เราไม่เคยขี่จักรยานเสือภูเขาหน้าฝนน่ะ
อ๋อ
เอ
โอเค
อ ออกไปปั๊บแม่งมั่นใจเลยแม่งล้มแป้งโอ้โหแม่งคน
เอา
อายกันเลยอะตรงตลาดพอดีอะตรงแถวบ้านอะ
อ่า
ไปก็ไปเจอด้วยความที่ใหม่อะนะไปเจอกลุ่มสมาชิกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
เออเป็นใครเป็นใครบ้างเป็นใครบ้างเนี่ยเออ
ครับ อันนั้นไปกันกี่คนรอบนึง
โอ้ยเป็นสิบ
อ๋อ
เป็นสิบ ยุค แต่กลุ่มนั้นก็แตกไปแล้วเขาก็เขาก็ไม่ได้บางคนก็ไม่ได้ปั่นแล้ว
อื ม ครับ
บางคนก็ มีปัญหากันก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ปั่นแล้ว คันนั้นก็แต่งเต็มนะแต่งแต่งเต็ม แต่งเต็มยังไม่พอสักขี่ไปสักพักนึงเจอเซลล์มันมาขายล้อให้อีก
อืม
บอกว่าพี่ผม ผมผมไม่ได้ใช้แล้วล้อหมื่นนะผมผมผมไปขี่
เออ
ผมไปขี่ ยี่สิบเก้าแล้ว
นั่น
เออเป็นนักแข่งไงเป็นนักแข่งของเที่ยวมอนไง
อ๋อ อ่า
ขายล้อขายล้อตัวท็อปมาเลย
นั่น
มาวิก เอส แอล อาร์ จำได้เลยโห
จัดไหม
แม่ง โดนไปสองหมื่น โดนไปสองหมื่น แต่แต่ แต่มันมี option มันแล้วว่าล้อมันร้าวนะ ด้วยความที่แม่งอยากได้นะ
อื
สึกเขาบอกว่าถ้าแต่ถ้าร้าวยังไงก็ถ้ามัน
ม
ถ้ามันแตกยังไงก็เขาเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้อะไรเงี้ยโอเคเอามาก่อน
อืม
ผมไปขี่แม่งทริปแรกก็เรียบร้อย ขึ้นเขากระโจมเลยโอ้โห
อ๋อไม่ขับก็ต้อง
เออไปเขากระโจม
อันนี้คือออกต่างจังหวัดทริปแรกไหม
ทริปสองละ
อันแรกคือกาซ่าขาว
กระสาขาว
อ๋ออ่ะไปเขา
แล้วแล้วตอนนั้นแล้วตอนนั้นไปเทคแล้วไง
เออ
ก็เลยหากลุ่มเทค
อ๋อเออเออเออน่าสนใจไหนเล่าช่วงนั้นเป็นไง
ไปหากลุ่มเทคมันจังหวะจังหวะพอดีที่ว่า แล้วเล่นดนตรีกลางคืนอยู่
ครับ
แล้วมันมีร้านจักรยานร้านจักรยานอยู่ข้าง
อืม
อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆร้านที่เล่นดนตรีกลางคืนอ่ะ
เออ
เออเป็นเป็นเป็นตัวแทนตัวแทนในมหาชัย
ตัวแทนเทค
เออตัวแทนเทคเราก็ไป
อ๋อยังไง
ซื้อของร้านเขาถามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไปก็ไปอยู่กวนเขา ด้วยสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยเวลาเขามีทริปก็ไปเกาะเกาะเขาก็ไปกับเขาอะไรเงี้ย
อื ม อืม
ประมาณนั้น
ใช่แต่ว่าอย่างถ้าเป็นอย่างนั้นเขาน่าจะมีทั้งแบบจักรยานหลากหลายปะหรือว่าเสือภูเขาอย่างเดียวเลย
เมื่อก่อนก็จะมีเสือภูเขาสลับกับหมอบแต่เราด้วยความที่เราไม่ชอบหมอบอยู่แล้วอะ
ก็เราก็ไปเฉพาะทริปเสือภูเขา
ใช่โอ้โหตอนนั้นเป็นตอนตอนนั้นเลยต้องหายาง
อ๋อ
ต้องหายางยางเล็กอะ
อืม
ยางเล็กเพื่อที่จะ จะขี่ตามเขาทันอ่ะ
เออ
ก็ไปขี่โอ้ยไปขี่เขาหลายหลายหลายทริปอยู่
อืม
ทริปแก่งอาจารย์เจ็ดสิบโลก็ไป
โอ้
งานงานสวนผึ้งที่เป็นแบบปั่นใจเกินร้อยเป็นเจ็ดสิบโลก็ไป
ช่วงนั้นงานงานปั่นน่าจะเยอะใช่ไหม
ไปแบบเออใช่งานปั่นเยอะยังอยู่ในช่วงกระแสที่แบบว่าแบบ คึกคักอยู่นะ
อืม
เมื่อ เราเริ่มมองจักรยานที่แม่งต้องยังไงไม่ต้องเบากว่านี้
อ่า
เลยตะกะของเราที่เราเห็นคนอื่นเขาทำกัน
อืม
คือจักรยานแม่งต้องเบาเว้ย
อ่า
แม่งเบาแล้วแม่ง คือเบาขาขี่สบายกว่า
อืม
เออ เมื่อก่อนนี่คิดได้แค่คิดแค่นี้แหละ ก็เลยอยากได้อยากได้อยากได้
เพราะคันแรกมันเป็นอาลูใช่ไหม
ใช่เป็นอลู
อ๋อเป็นอาลูเสร็จแล้ว
แต่แต่แต่อลูนี่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับปั่น
อ่า
ปั่นดีนะขี่แล้วแม่งแต่งดีๆมันพุ่ง ไหลๆเลยนะเออ
เออตอนนั้นก็จะแบบมีบางคนอาจจะแบบมีคาร์บอนคาร์บอนมาแล้ว
ใช่ด้วยความที่เพื่อนแม่งซื้อเว้ย
อ๋อ เออ
เออควรควรเปลี่ยนแล้วเว้ย
เพื่อนๆเขาใช้คาร์บอนกัน
อืม
เรายังไง
ขวนขวายสิ ของอะไรเราเต็มแล้วนี่
เออ
อะไรเราอะไรเราสมบูรณ์หมดทุกอย่างแล้วครบแล้วไม่ต้องกูไม่ต้องเปลี่ยนเหี้ยอะไรละ
เออ เออ
นี่ก็ก็เลย เปลี่ยนเป็นคาร์บอน
อ๋อเพราะว่าเราถ้าจะเปลี่ยนทีก็ขยับเป็นคาร์บอนไปเลย
ถูกต้อง
อ๋อ
แต่ถ้าให้ไปซื้อคาร์บอน แบบแบรนด์อ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยกับราคานี้
อืม อ๋อ
ก็เลยเอาวะเอาคาร์บอนที่ไม่มีแบรนด์นี่แหละ
อืม
อืม แต่แปลกนะ
ยังไง
มันมันได้เบาจริงแต่ว่าเราพอเวลามาขี่จริงๆอ่ะ มันกลับขี่สู้ สู้สู้สู้แบรนด์เก่าที่เราขี่อยู่ไม่ได้เลย
เอ้า
จริง
ก็เบามันก็น่าจะแบบว่าดีกว่าไหมอ่ะ ไม่ใช่ไหม
ๆขี่แล้วรู้เลยโอเคมันเบาจริงยก
เออ
ยกเยอะอะไรเบา
เออ
แต่เวลาขี่เวลาทำความเร็วเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามัน
อืม
มัน มันขี่ไม่สนุกเหมือนเหมือนอลูที่เรา ที่เราที่เรามีคันแรกอะ
อืม
อยู่ได้สักระยะนึง คันเนี้ยอยู่ได้สักระยะหนึ่งแล้วก็
อ่า ครับ แล้วยังไงต่อ
กระแสกระแสจักรยานมันก็ช่วงนั้นก็ยังบูมนะยังมีหลากหลายประเภท
เออ อืม
ส่วนใหญ่อะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราจะตามเขาซะมากกว่า ช่วงนั้นมีจักรยานคันหนึ่ง แล้วก็มีแล้วก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งมีแฟตไบค์เนี่ยแฟตไบค์มันเป็นกระแสนะเมื่อก่อนนะ
อ๋ออ่าใช่ใช่มันเข้ามาอยู่ช่วงนึง
เออเข้ามาอยู่ช่วงหนึ่งรถเที่ยอะไรวะแม่งคันเบลเลอร์เลยล้อเบลเลอร์เลย
เอาด้วยไหม
เออ เอาดิแต่ว่า แต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะคือเราเราก็ไม่ได้ไปขวนขวายที่จะซื้อ
เอา
ซื้อเป็น อะไรนะซื้อมือหนึ่งซื้ออะไรหรอก
เออ
เราก็หาช้อนๆเอาจากคนที่แบบไม่ ไม่ ไม่ได้ขี่
อ๋อเราไปงอกเฟซไว้มาอีกคันหนึ่ง
ใช่ไปงอกไฟฟ้ามาอีกคันหนึ่งโอ้โหก็เอามาแต่งเอามาแต่งนู่นนี่นั่น
นั่น
ทำนู่นนี่นั่นทุกอย่างก็ไปหากลุ่ม สิงสถิตขี่กับเขาอีก
อ๋อแฟตไบแฟตไบอ่ะ
แต่ด้วยความที่เราอะชอบอะไรที่มันลุยๆเรา
เออ
เรา พอเราไปขี่กับกลุ่มนั้นนะกลุ่มนั้นเขาจะเป็นแบบชิลๆถ่ายรูป
อ๋อฮะฮะ
ปั่นหาของกินอะไรเงี้ย เราก็เริ่มไม่สนุกละ
อื
เมื่อจุดถึงจุดอิ่มตัวก็เออไม่เอาเราเฟดออกมาดีกว่า
ม แล้วเราไปไหนต่อ
แต่แต่รถก็ยังอยู่นะ แต่ตอนนั้น
นั่น
ตอนนั้นตอนนั้นเริ่มเริ่มจะไปเจอกลุ่มที่เขามี มีฟูซัสแล้ว เราไปลองขอเขาปั่นดูอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันมีความรู้สึกว่า โอ้โหแม่งเฮ้ยแม่งสนุกว่ะ
นั่น
รถมันรถมันนุ่มๆดีว่ะ
อ
เออื
ม
โอ้ย ถ้า ถ้าได้ขี่แบบนี้นี่โอ้โหแม่งแจ๋วเลยนะเนี่ย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนถ้าถ้าจำไม่ผิดเหมือนแบบฟูลเซ็ตเราก็จะแบบคิดว่ามันแพงๆเราก็ไม่ไม่ค่อยได้ คิดถึงมันใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะเพราะเมื่อก่อนน่ะที่ไปดูใน ใน ในร้านน่ะในในร้านแถวราชพฤกษ์อ่ะ
เออ เออ
โอ้โห รถบ้าแล้วเป็นแสน
เออ
เฟรมอย่างเดียวแม่งหกเจ็ดหมื่น
เออ
มันไกลตัวเราไง
ใช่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 
มันไกลตัวเรามากเลย
เออเราก็แบบไม่ได้ดูพวกนั้นหรอกมันแพงไปไหนวะจักรยานแค่จักรยานเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ มันไกลตัวเลยแต่เมื่อก่อนนะรถพวกนี้นะ
เออ
มีมาขายเยอะนะ
เออ
มีมีมาขายแบบเพียบเลย แต่ยังไม่ได้รับความนิยมเพราะว่าราคามันสูง
อืม
ไกลตัวจากเรามาก
ใช่ใช่ใช่ แล้วจากแฟตไบค์เรายังไงต่อนะมันไปคันใหม่ได้ไงเนี่ย
ด้วยความที่อยากได้หาเขาเลยหากลุ่มหากวนก่อนเลย
เออ
ตอนนั้น เหมือนกับใครแนะนำวะบอกมีเพื่อน
เออ
มีเพื่อนจะขายอยู่ลองโทรไปคุยหน่อยสิเออ
เออ อ๋อ
พอโทรไปคุยโอ้โห คันแรกนี่ คันแรกซื้อมือสองเลยนะเขาแต่งมาให้เต็มเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
อืม
เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ประมาณนี้หกหมื่น
อ๋อหกเจ็ดหมื่นเมื่อก่อนเราก็แบบโอ้จักรยานแบบคันละหกเจ็ดหมื่นก็แพงเลย
โอ้ อืม ก็มาชั่งใจอยู่นานว่าเออเอาไงดีวะเนี่ยกู
เออ
อยากได้อยากได้แต่ไม่มีไม่ไม่มีปัญญาซื้อคันไม่มีไม่มีงอกปัญญางอกมาอีกคันแล้ว
ยังไงเราทำไง
ขายสิครับ หาขายก่อนเลยหาขายคันที่ ที่เรามีอยู่เนี่ย
อ๋อขายที่คันที่มีอ่ยู่
ใช ใช่เริ่มจากขายแฟตไบค์ก่อน
เออ แบบไปไป
แฟตไบค์แต่งไปร่วมสามหมื่น
ขายไปเท่าไหร่
ขายทิ้งไปเกือบสองหมื่น
อ๋อเฮ้ยอ่ะ
แฟตไบค์นี่แฟตไบค์นี่แต่งโหแต่งเยอะนะ
เออ
แต่งแต่งชุดขับชุดขับยังเป็น เอ็กซ์ ที เลยคิดดูโอ้โห
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ส่วนสีนี่ไม่เหมือนใครก็จริง
ทำสีด้วย
ทำสีทำสีให้เพื่อนทำสีให้สีไม่เหมือนใครเลย
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมอืม อ่าแฟตบายไป
ทำสีสวยรถสวยจริงนะแต่พอไปอยู่กับกลุ่มแฟตไบค์นะเขาไม่ได้สนใจนะเพราะ
แล้ว เอ้า เอ้า
แบรนด์มันไม่ใช่
อ๋อ
แบรนด์มันแบรนด์จีนเมื่อก่อนขี่แพนทอม
แน่น เอาแล้วแล้ว
แต่กลุ่มกลุ่มแฟตไบค์นี่เขาโอ้โห
เขาต้องใช้แบรนด์อะไรกันพี่ในกลุ่มแฟตไบค์สมัยนั้นเขาใช้แบรนด์อะไร
เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ฮิตก็จะเป็นพวกอะไรนะ เค เอส
อ๋อ เคเอส
เอ อเมื่อก่อนเมื่อก่อนแฟตไบค์มันไม่ได้มีเยอะนะ
เออเออเออ
เออของเราเป็นแพนทอมอะแบรนด์จีนเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เฉยเฉย
เฉย
อ๋อ
เฉยๆรถสิรถเราแม่ง ดี ไอ วาย อย่างเงี้ย
เออถ้าถ้าเป็นรถแบรนด์เมื่อก่อนของแฟนไบค์ก็เป็น
เฉย
เค เอส
ๆมองกูด
มองกูสอ๋อ
เออ
โอเค
เป็นเป็นอะไรนะซาลซ่า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วก็มีอีกอันนึงอีกอันนึงอะไรวะที่เป็น touring ที่เป็นรถ touring ที่เป็นรถแนว touring หน่อยอ่ะอีกอันยี่ห้ออะไรวะ
พออะไรวะไม่รู้เหมือนกัน
อีกอันนึงอ่ะเป็น chromoly โอ้โหแบบสวยๆเลยอะ
อ๋อ
นะ ปล่อยรถแฟตไบค์เสร็จปั๊บ
อืม
จะปล่อยรถไอ้ hardtail คันนี้แต่งเต็มๆเนี้ย
อือหือ
เออ แล้วมีพี่คนหนึ่งก็สนใจอยู่
อ่า
แกก็เลยซื้อแกก็บอกขอซื้อราคานี้นะ
เออ
เอาละพอได้จากนี้ปั๊บตรงนี้ปั๊บโอ้ยเงินกูพอพอแล้วนี่หว่า
จัดไป
จัดเลยจัดเลย
คันแรกมันคือรถอะไรแล้วก็ได้อะไรมามั่ง
ใจแอน แอนเทม
อ่า
แม่ง full sus แล้วรู้แล้วว่าแม่งเป็น full sus มีโช้คกลางแล้ว
อ่า
แต่เราไม่รู้ detail ของมันว่า
ยังไง
ระยะยุบ รถแนวเนี้ย
อ่า
เหมาะกับขี่แบบนี้รถแนวนี้เหมาะกับขี่แบบนี้นะ
อ่า แรกๆเราก็ไม่ได้รู้มากอ่า
ไม่รู้เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ากูมีสองโช้คเนี่ยกูขี่ลงเขาได้แล้ว
อ่า โอเคแล้วยังไงเราก็ไปจัดมาเรียบร้อย
ประมาณนั้นอะ จัดมาเรียบร้อยเลยโอ้โหอะไรก็ อะไรก็โอเคนะ
อ่า
โอเคนะแต่แต่ ด้วยความที่เราไม่มีความรู้อะว่าเออแม่ง มัน มัน รถแบบเนี้ย
อืม
มันขี่ประเภทมันขี่ประเภทมันมันขี่ มัน ศักยภาพมันประมาณไหนอะไรยังไงมันขี่ได้แค่ไหน
อ่าโอเค
แต่มองว่าโอเคพอมาเจอแบบ แต่เมื่อก่อนเราเริ่มขี่เราก็เริ่มขี่เส้นทางในพุทธมณฑลกันแล้วใช่ไหมประมาณนั้นแหละ
ตอนนั้นคือเราได้ยุบอะไรมาพอรู้ไหมถ้าแบบเป็นตอนนี้เราน่าจะพอรู้แล้ว
เอ่อพอพอรู้บ้างเพราะเขาเพราะเขาเพราะเขา present ว่าเฮ้ยโช้คเนี่ยมันปรับสัดได้สองระดับนะเว้ย
อ่า
มันเป็นทารัส
อ่า
ทารัสทารัสอะไรคืออะไรวะ
ฮาลาดอะไรวะ
เป็นรถที่ซื้อเป็นรถที่ซื้อแพงที่สุดแล้วตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นเราเราคิดว่ามันแพงที่สุดแล้วนะ
เออใช่แปดพันอ่ะ
อ
แพงที่สุดแล้วแปดืพัน
ม แปดพัน
แปดพัน
นี่เขาลดราคามาใช่ไหม
ใช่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 แปดพันแปดพัน
ลดมาลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ช่วงนั้น
ใช่ใช่ออกสื่อแปดพัน
อืมอ่ะยังไงต่อเรา
อ่ะ นั่นแหละ
ไปรับรถที่นู่น
รับรถที่นี่
อ๋อรับรถที่นี่
วิ่งไปเอารถแถวนวมินทร์เลย
อ่า
ตอนแรกน่ะตอนแรกอะว่าจะคุยไม่ถ้าคุยไม่จบอะ ถ้าคุยไม่จบก็คงก็คงจะไปเอารถที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งอันนั้นก็สวยเหมือนกันอันนั้น
เออ
จี ที
อ๋ออ่า
Sanction เลย เออแต่จริงๆอะใจจริงอะชอบชอบ ชอบ จี ที เหมือนกันนะเพราะว่า
อ่า
แบรนด์นะเราก็คุ้น เราคุ้น จี ที เออแล้วรถมันสวย แต่เราไม่มีความมั่นใจว่าถ้าไปถึงอะ
อืม
มันไม่ตรงปกอะ
อ๋อ
ลดราคาลดราคาแปดพันน่ะ
เออ
ลดราคาแปดพันน่ะถ้าเราไปเสี่ยงเอาที่นู่นแล้วเกิดมันไม่ตรงปกขึ้นมาแล้วเราไม่เอาอ่ะแล้วเราขี่อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรขี่อีก
เออสุดท้ายเราก็มาจับรถที่มันจับต้องได้ที่มันเห็นเห็นเลยดีกว่า
เออ อ่าใช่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 
อืม ใช่ พอถูกใจปั๊บโอเคเลยไปเลยลุยเลย
อ๋อ
อืม
ซื้อวันนี้ขี่พรุ่งนี้
หรือวันนี้ขี่พรุ่งนี้
แล้วเราไปไหนต่อหลังจากคันนั้น
ก็ขี่มาได้ขี่มาได้สักระยะหนึ่งขี่มาได้สักระยะหนึ่ง
พอยังพอยัง อืม เอาอีกเหรอ
ก็มีเพื่อนๆแหละมีเพื่อนในกลุ่มนี่แหละ
เพื่อนเพื่อนดีทั้งนั้นเลย
เขา เขาเขาอยากได้เขาอยากได้รถแบบเราบ้าง
อ๋ออยากได้บ้าง
เอออยากได้แบบเราบ้าง
อ
ก็มาปรึกษาเราปรึกษาเราก็ประมาณแบบเอ้ยรถ
ืม ยังไง
เนี่ยอยากขยับแล้วอะไรเงี้ย
อืม อ
อืมมันเป็นจังหวะที่เรา
ืม
มีความคิดอยู่ในใจแล้วว่า
อืม
เราจริงๆไซส์ S เราแม่งเราขี่ไซส์ M นะ
อืม
อืม เราก็เลยเออมองว่าเฮ้ยเนี่ย แยก เออโอ้ยระบุชื่อนะ ก็เลยก็เลยมองว่าเอ๊ะ เป็นไปเอ๊ะเป็นไปได้พี่เชษเนี่ยลองมา ลองมาขี่ วาย ที ไหม
อืม
อืมมาขี่ไซส์ไซส์ไซส์ S ผมเนี่ยอืม ผมว่ามีแผนว่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะมาขยับ
อืม
ขยับให้เป็น M
อืม
อืมมาขี่ด้วยกันมาขี่แบบนี้ด้วยกันผมว่าสนุกดี
อ๋อเออยังไง
ก็เลยก็เลยแต่เฟรมเราอ่ะมันก็สภาพอย่างดีอยู่นะเพราะเราก็เราก็ เราก็ดูแลนะ
อืม
รถเราทุกคันนี่เรา เราเราไม่ไม่ปล่อยให้โทรมอะดูแลตลอดอืมก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวมา
อืม
ซื้อรถใหม่กัน
อ
พี่เชษซื้อรถใหม่เลยแกแต่เฟรมอะสับกัน
ืม อืม
อืม เขาก็ได้อะไรใหม่ไปอะไรเงี้ยเราก็ เราก็สับเฟรมกันแล้วก็มีค่าสับเฟรมให้เออ
อืมอืม
ในราคาที่แบบว่าเออมัน ไม่น่าเกลียด
อืม
ประมาณนั้น แกก็ได้แกก็มีเฟรมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเจอ เดี๋ยวเราเดี๋ยววันนี้เราก็ไปเจอเฟรม
ของนี้เราจะไปเจอเฟรมอันนั้นที่พูดถึง
<laughs> ใช่
อ๋อ
อืมอืม
อันนี้คือเฟรมไซส์ S
ไซส์ S
ที่เคยอยู่กับพี่โจ๊ก
ใช่
แล้วไปอยู่กับเพื่อนของเราอีกคนนึง
ใช่
แล้วก็มาอยู่กับพี่คนนี้
ใช่
อ่า
มันก็วนอยู่อย่างนี้แหละ
อันนี้เป็นมือที่สี่
ใช่
อ่าคนนี้เป็นมือที่สี่โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูรถ คันนั้นอยู่นะครับว่าสภาพล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ซื้อไปในราคาที่คุ้มค่า คุ้มค่าเพราะอะไร อะไร แต่ไปอยู่กับคนที่เขาได้ขี่จริงๆอ่ะ มันยิ่งคุ้มค่าเข้าไปใหญ่
มีคนที่ซื้อเราไม่ขี่ด้วยเหรอครับ
มี
เหรอ
มี
โอ้ เราเราเคยเจอบ้างไหมคนนั้น
อะไรนะ
เราเคยเจอไหมเขา
เมื่อวะเมื่อวานก็เจอ เมื่อวานก็เจอ